สวัสดีครับครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับวันนี้เป็นเมนู น้ำพริกหมูคั่วปลาร้านะครับ เมนูง่ายๆเลยเป็นสูตรของคุณแม่นะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกัน ก็ เริ่มจากหมูนะครับเป็นหมูสับนะครับหมูบดนั่นเอง คือซื้อมาจากที่ห้างแล้วเขาบดให้แล้วนะครับอันนี้เรียบร้อย กระเทียมนะครับใช้เม็ดเล็กนะครับ พริกขี้หนูสวนนะครับเมนูนี้ต้องใช้พริกขี้หนูสวนนะครับเพราะว่าอยากต้องได้ความหอมแล้วก็เผ็ดร้อนจากพริกขี้หนูสวนนะครับ หอมแดงนะครับ อันนี้เป็นหอมแดงซอยเล็กๆน้อยๆเอาไว้เจียวน้ำมันก่อนรวนหมูนะครับเครื่องปรุงก็จะมี2อย่างนะครับมีน้ำตาลกับน้ำปลาร้านะครับ แล้วก็โรยด้วยใบมะกรูดซอยนะครับ มีเท่านี้ง่ายๆเลยเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันก่อนนะครับ เราจะเริ่มจากการนำ เอาพริกนะครับพริกขี้หนูสวนนะครับแล้วก็กระเทียมหอมแดงนะครับมาคั่วให้สุกก่อน ที่จะนำไปโขลกนะครับ3อย่างนี้นะครับเริ่มจาก พริกขี้หนูสวนก่อนเลยนะครับ พอพริกขี้หนูสวนเริ่มสุกนะครับก็จะเป็นกระเทียมนะครับ แล้วก็หอมแดง ค่อยๆคั่วจน3อย่างนี้สุกดีนะครับ แล้วเราถึงจะเอาไปโขลกอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูตอนที่มันสุกแล้วกันครับจะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับเราคั่วมาจนเริ่มสุกทั้ง3อย่างแล้วนะครับก็ปิดไฟนะครับ เราก็เดี๋ยวทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งให้มันเย็นนิดนึงแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปเตรียมครกสำหรับโขลกกัน เสร็จแล้วเราก็ใส่ครกนะครับแนะนำให้เป็นครกหินนะครับ เพราะว่าจะโขลกได้แหลกค่อนข้างง่าย เราไม่โขลกจนละเอียดมากนะครับเอาแค่แหลกๆหยาบๆพอนะครับพอที่จะไปคั่วกับ เนื้อหมูได้นะครับ เริ่มโขลกได้เลยนะครับผม นี่นะครับเราจะโขลกให้แหลกๆประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่กระทะนะครับจะเป็นขั้นตอนของการคั่วละ ก็ตรงนี้เราจะเริ่มจากน้ำมันนะครับสำหรับผัด นิดหน่อยนะครับ แค่พอเจียวหอมให้หอมนะครับ เสร็จแล้วก็เป็นหอมแดงนะครับที่โจ๊กบอกว่าเราเจียวไว้นิดนึงนะครับเพื่อจะมาเจียวให้หอมตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ นะครับก็เป็นเนื้อหมูบดนะครับที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ เอาลงมาคั่วหรือว่ารวนนะครับจนสุกนะครับ นี่นะครับหลังจากเรารวนจนเนื้อหมูบดแล้วนะครับสุกแล้วเราก็จะไปตัก เจ้าน้ำพริกที่เราโขลกไว้เมื่อกี้นะครับ ใส่ลงมาเลย เมนูนี้จะแห้งๆนะครับเป็นการคั่วแห้ง ก็จะ คั่วให้มันเข้าเนื้อกันนะครับ แบบนี้เราก็คั่วไปเรื่อยๆจนกว่าจะแห้งนะครับ คั่วไปเรื่อยๆจนแห้งตามที่พอใจนะครับ ระหว่างนี้เราจะเริ่มปรุงรสด้วย น้ำปลาร้านะครับ เนื่องจากน้ำปลาร้าที่เราใช้เป็นน้ำปลาร้าสำเร็จคือน้ำปลาร้าขวดนะครับฉะนั้น เขามักจะปรุงรสชาติมาอยู่แล้วนะครับเราก็ตัดน้ำตาลลงไปเล็กน้อยนะครับเพื่อให้มันไม่เค็มโดดอย่างเดียวเกินไป คราวนี้เราก็รวนเรื่อยๆนะครับจนแห้งตามที่ต้องการนะครับหรือว่าถ้าใครอยากทานแบบนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าทุกอย่างสุกหมดแล้ว แต่โจ๊กชอบแห้งๆนิดนึง ก็จะรวนค่อนข้างเยอะนิดนึง โอเคนี่นะครับประมาณนี้ เราจะเห็นว่าน้ำพริกกับหมูเนี่ยเข้ากันดีละ เราก็จะตบท้ายด้วยการโรยใบ มะกรูดซอยนะครับเพิ่มกลิ่นหอมแล้วก็ไปดับ เนื้อสัตว์สักนิดนึงดับกลิ่นของเนื้อสัตว์นะครับช่วยได้ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ หน้าตาออกมาประมาณนี้เลยเดี๋ยวโจ๊กไปจัดจานให้เพื่อนๆได้ชมกัน ว่าจะน่าทานขนาดไหนนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำพริกหมูคั่วปลาร้านะครับแบบง่ายๆเลยนะครับ ทานกับผักสดแล้วก็ข้าวร้อนๆอร่อยมากๆนะครับเพื่อนๆลองทำทานดูส่วนผสมเดี๋ยวโจ๊กเขียนให้ที่ใต้คลิปนะครับอัตราส่วนต่างๆวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องให้โจ๊กด้วยนะครับ จะได้มีวิธีการทำอาหารง่ายๆแบบนี้มาแบ่งปันเพื่อนๆบ่อยๆวันนี้โจ๊กต้องไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย